เนี่ยโอ้โหแค่นี้เองกินข้าวบ้านเรานี่เก็บผักบุ้งแล้ว โอ้ยวันนี้กินคนเดียวกลับบ้านค่ำไปหน่อย เข้าสวน ก็ไม่เป็นไรระมัดระวังแล้วกันไฟสว่างเก็บผักบุ้งไปกินก็เก็บกินไม่ทันเขาก็ล้มลงนอนกับพื้นมันดูไม่ดีเก็บมากินก็ไม่สะอาดใบก็ไม่สวยรอบนี้ก็เลยวางไว้ในกระถางก็สวยตรงนี้หอมเท่านั้นนะคะจากตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำลาบหมูนะคะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บจะเสิร์ฟเลยนะคะ เป็นไรคะเผื่อไม่ตัดทิ้งด้วยเนาะวันนี้เราจะสุกแล้วนะคะเนี่ยมีหมูนะหมูที่เราก่อนนะคะซื้อจากตลาดก็มาก่อนนะก็ก่อนแล้วก็เอามาคนๆกับหมูสับเนี่ย ด้วยความที่เป็นมือโปรนะคะต้องทำอะไรมากเลยค่ะโอ้ไม่สวย ให้มันทำไม่ได้ถ้าทำคนเดียว ถ้าเราทำคนเดียวเราทำยาก เนี่ยค่ะแล้วเราก็ปรุงนะคะคนเพราะว่าข้างในหม้อนี้ใส่ก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วมะนาวน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วหัวหอมพริกนะคะเกลือนี่เกลือต้องใส่ด้วยนะคะเนี่ยเกลือก็ต้องใส่ โอเคเดี๋ยวลองชิมดูนิดนึง อะไรอันนี้อร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวขอเติมสักนิดนึงนะคะเวลาเราทำกับข้าวเราแยกเขียงด้วยนะคะหั่นของดิบกับหั่นของที่เป็นของที่จะรับประทานทันทีไม่ผ่านการหุงต้มนะควรแยกเขียงด้วยนะคะแยกเขียงมีการเชื้อโรคที่เกิดมาจากพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นพิษเป็นภัยกับร่างกายเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟกันนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอ๋อเดี๋ยวใส่สะระแหน่ก่อน โรยสะระแหน่ดูเป็นสีสันหน่อยเดี๋ยวเราไปจัดในถาดแล้วก็จะดูน่ารับประทานโอเค พริกป่นนะคะเพราะว่ากินเผ็ดได้ไม่เท่ากันนะคะ พอดีกินเผ็ดมากเผ็ดน้อยเราก็โรยเอา อ๋อสะระแหน่กับหัวหอมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโรยข้าวคั่ว เพิ่มเข้าไปนะคะเนี่ยเราก็เสิร์ฟเนี่ยเวลาเราทำที่บ้านเราก็ทำร้านอาหารได้ไม่ยากนี่นี่ก็เป็นข้าวคั่วพริกที่เราโอ้ทำไมอันนี้พริกอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นข้าวคั่วกับพริกที่เราคั่วไว้แต่พริกน้อยหน่อยอย่างนี้ให้ดูว่ารู้สึกว่ามันจะหอมเดี๋ยวเราจะโรยด้วยหัวหอมกับสะระแหน่โอ้ยไกลจังหัวหอมกับสะระแหน่ของเรา นี่นะคะโรยหัวหอมกับสะระแหน่เนี่ยพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเนี่ยน่ากินมากเลยหัวหอมช่วงนี้ต้องกินเยอะๆนะเพราะว่าจะได้สู้กับโควิดได้อย่าไปชอบหัวหอมเห็นไหมซื้อมาหัวเริ่มเทิมเนี่ยแล้วก็สะระแหน่ก็มีพริกให้ค่ะไม่คิดเนี่ยถ้าไม่เผ็ดก็เอาตรงนี้แหละค่ะ
เราก็ สำเร็จลงแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟเลยนะคะเนี่ยดูนะคะ เอาวิดีโอ